สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านที่ เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป เลขเด่นรัฐบาลไทยนะคะ สูตรสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ อันนี้เป็นสถิติย้อนหลังนะคะ ที่แอดคำนวณไว้เรียบร้อยนะคะ งวดนี้นะคะ ห้านะคะ เจ็ดนะคะ แล้วก็เจ็ด หกนะคะ แล้วก็เจ็ด งวดนี้หลุดนะคะ ศูนย์แล้วก็เก้านะ เจ็ดนะคะ สอง ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะคะ สามนะคะ สองนะคะ แล้วก็ เจ็ด แปด เลขเด่นมาด้วยกันนะคะ สองนะคะ แล้วก็สอง สี่นะคะ หนึ่ง เก้านะคะ งวดนี้หลุดนะคะ งวดนี้ แปด ปกติสูตรนี้เนาะ แอดจะเน้นบนนะคะ จะเน้นบนแต่มันก็จะมีติดล่างไปด้วยเพราะว่ามันเลขสองตัวเนาะ บางทีมาเลขพี่เลขน้องเนี้ยค่ะ มันก็จะ ติดไปล่าง แต่ว่างวดเมื่อกี้ที่ผ่านมานะคะ แปดห้าไปข้างล่าง ส่วนงวดนี้นะคะ ส่วนงวดนี้ก็ เด่นศูนย์และก็หนึ่งนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ วิธีการคำนวณก็ง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยาก ใช้นะคะ ใช้หลักหมื่นนะคะ ห้า ห้านะคะ เนี่ยค่ะหลักหมื่น ห้า บวกหลักพันนะคะ หก แล้วก็ บวกหลักร้อยเจ็ดนะคะ แล้วก็บวกที่สองนะคะ คงที่ บวกที่สองนะคะ คงที่ เลขที่ได้นะคะ เลขที่ได้ก็ ห้าบวกหกนะคะ ก็จะได้สิบเอ็ด บวกเจ็ด บวกเจ็ดนะคะ เป็น สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบนะคะ ยี่สิบ เราก็จะใช้ศูนย์นะคะ แล้วก็ตัดสองทิ้ง เลขเด่นที่ได้นะคะ ก็จะเป็นเลขสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะ ก็คือ ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะคะ วิธีการคำนวณนี่นะคะ ใช้หลักหมื่นเนาะ คือเนี่ยค่ะ ใช้หลักหมื่นของงวดที่ออกก่อนหน้านะคะ เก้าบวกศูนย์แล้วก็บวกสี่บวกสอง ได้สิบห้านะคะ เนี่ยค่ะ ได้สิบห้าเลขเด่นที่ได้ก็คือห้าแล้วก็หกส่วนตัวหน้าเนี่ยค่ะหนึ่งก็เราก็ตัดทิ้ง งวดต่อมาเนี่ยค่ะหนึ่งบวกเจ็ดบวกหกบวกสองได้ สิบหกนะคะ ก็เลขเด่นที่ได้ก็คือหกแล้วก็เจ็ดเข้าที่เจ็ดเลขออกเจ็ดสามนะคะ ต่อมาสองบวกห้าบวกแปดบวกสอง ได้สิบเจ็ดนะคะ เลขเด่นที่ได้คือเจ็ดแล้วก็แปดเลขที่ออกนะคะศูนย์เจ็ดเนาะ ต่อมาเนี่ยค่ะแปดบวกเจ็ดบวกเก้าเนาะแล้วก็บวกสองนะคะ ก็ได้ยี่สิบหกเลขเด่นที่ได้ก็คือหกแล้วก็เจ็ด เลขที่ออกศูนย์หกแล้วก็เจ็ดหนึ่ง ก็ ประมาณนี้นะคะ วิธีการคำนวณ ส่วนงวดวันที่ ยี่สิบ ออกไปค่ะ งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกหก นะคะ เลขเด่นเนาะห้านะคะ หลักหมื่นห้าแล้วก็ หลักพันหกนะคะ แล้วก็บวกหลักร้อยเจ็ดแล้วก็บวกสองคงที่นะคะสองเนี่ยจะบวก คงที่นะคะ ทุกงวดนะคะ เลขเด่นที่ได้เนาะห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบตัดสองออกค่ะ ก็ได้ศูนย์เลขเด่นที่ได้คือศูนย์และก็หนึ่งนะคะ สูตรนี้ เนี่ยค่ะสถิติย้อนหลังนะคะ ถือว่าดีงามนะคะ เพราะว่าส่วนมากเข้าสองตัว เนี่ยค่ะ เข้าสองตัวบ่อยมากถือว่า ดีงามมากค่ะ สูตรนี้ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ